อ่อนเพลียเรื้อรังหลังคลอด อาการผิดปกติของฮอร์โมนต่อมหมวกไต นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ อ่อนเพลีย เหนื่อยล้าสะสม ถ้าแม่รู้ว่ามีอาการเหล่านี้นะ รีบปรับฮอร์โมนให้สมดุลโดยการจัดการความเครียด นอนหลับให้เพียงพอ เพื่อให้ฮอร์โมนสมดุลมากขึ้น บางคนเป็นตั้งแต่คลอดเดือนแรก ฮอร์โมนร่วงสะสมเรื้อรังมาถึงตอนนี้ ให้นม เครียด นอนน้อย ซึมเศร้า เบบี้บลู เราจะใช้อาหารเสริมในกลุ่มของ antioxidant โบตาพี HP มีแอสตาแซนทิน 12 มิลลิกรัม ที่ช่วยลดการอักเสบ โอเมก้า 3 เพิ่มการไหลเวียนให้กับเลือด แล้วก็ลดการอักเสบให้กับเซลล์ วิตามินซี fish oil NMN อนุพันธ์ของวิตามิน B3 โบตาพีพลัสที่ช่วยให้เรามีแรง มี energy แข็งแรงในการเลี้ยงลูก ไม่เพลียง่าย แม่ที่อ่อนเพลียมากๆ เราต้องหาสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็แก้อาการนั้นให้ตรงจุดค่ะ อาการก็จะดีขึ้น แม่หลังคลอดส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องของการปรับฮอร์โมน แล้วปล่อยให้มันเป็นปัญหาเรื้อรัง ส่งผลต่อเรื่องของความรักความสัมพันธ์และความต้องการทางเพศ ต้องการฟื้นฟูฮอร์โมนหลังคลอดด้วยสารเสริมอาหารแบรนด์โบตาพี ทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ แม่ปายผู้เชี่ยวชาญแบรนด์โบตาพี พร้อมอยู่เคียงข้างทุกปัญหาหลังคลอดของคุณแม่ค่ะ